ครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เฟืองปั๊มวิธีถอดนะครับ อันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะ ไม่เคยเปลี่ยนก็ต้องเซาะนะครับ เซาะให้หลุดแล้วก็ตัดแกน มาดูใหม่เนาะอันนี้ตัวนี้ไม่หลุดนะฟันหมดเฉยๆ ก็ เซาะนี่เลยครับ แต่ต้องหมุนตัวนี้ให้มันเข้าปั๊มก่อนนะอย่าถ้ามันจะลักษณะอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเข้าไปในช่องของปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ถ้ามันไม่เข้านะเดี๋ยวปั๊มเสียนะครับถ้าตอกแบบนี้ ก็ต้องยัดให้มันเข้าแบบนี้ถ้าอย่างเงี้ยเข้ามันจะมีช่วงอยู่นี้อย่างนี้ไม่เข้านะอย่างนี้ต้องขยับ อย่างนี้ไม่เข้าไม่เข้านะอย่าไปตอกนะปั๊มตุงเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเข้า เซาะไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ตอกได้ต้องดูจังหวะเลยนะถ้ามัน ไม่เข้าร่องอย่าไปตอกนะปั๊มเสียเลย เดี๋ยวบานปลายเลยนะ ออกมานะครับ จะออกมาแบบนี้ แต่ นี่นะงัด ออกแบบนี้วิธีเปลี่ยนเฟืองปั๊ม จาก C70 ดีม เวฟ100เวฟ100 S U Box ก็ใช้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาถอด แล้วก็ตัดแกนนะครับ เนี่ยหมุนหมุนหมุนตรงนี้นะเนี่ย ให้มันตรงช่องของปั๊มถ้ามันไปเทิร์นอยู่เนี่ยเราตอกปุ๊บ บานปลายเลยปั๊มเสียเลยไม่ขึ้นเลยคราวนี้ ก็หาอะไรจับเหลี่ยมตรงนี้นะแล้วก็คีมล็อกจับแล้วก็หมุนออกมานะหมุนออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปตัด ครับตัดออก ให้เหลือประมาณสัก 3-4 เกลียวนะ ถ้าตัดยาวมันจะเข้าไม่ได้นะหมุนไม่ได้นะครับติดนะครับตัดแล้วก็เดี๋ยวแต่งเกลียวแล้วก็ผ่าเป็นหัวแฉก ครับผ่าแล้วนะครับผ่าให้ปากแบนจับได้นะครับเนี่ย ผ่าให้ปากแบนจับได้ แล้วก็ไปแต่งเกลียว ได้เฟืองปั่นปั๊มมาแล้วนะครับก็ แกะลองเกลียวก่อนนะครับ ทำเกลียวให้คล่องก่อน เกลียวคล่องดีนะ หมุนให้มันคล่องก่อนเวลาใส่จะได้ง่าย แล้วเราก็ ใส่เฟืองปั๊มเข้าไปนะ อย่างนี้ไม่เข้านะเนี่ยถ้ามันจะมีอย่างนี้นะอย่างนี้อย่าไปตอกนะครับเนี่ยมันบาปจะพ้น ต้องอย่างนี้ ขยับขยับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาเฟืองใส่ ด้านนี้นะครับ เราจะจับไว้ข้างหนึ่งเอาปากแบนที่เราบากไว้นะ หมุนตามอยู่ แน่นแล้วนะครับ ใส่แบบนี้ พอเวลาใช้งานมันจะหมุนทางนี้นะมันจะแน่นนะครับเนี่ย ก็ ที่เราจับปากแบนเข้าไว้เวลาถอดก็ถอดหมุนออกเลยนะครับ แน่น แกนก็ตัดประมาณครึ่งตัวแล้วก็แต่งเงาถ้ามันเข้าไม่ได้เราก็ค่อยๆแต่งเงาก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัด ถ้าตัดยาวมันจะใส่ลำบาก เรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนเฟืองปั๊มเวฟ100